สวัสดีครับ นี่นะครับเด้อธรรมชาติบ้านเฮาครับ ไกลๆพุ่นก็เป็นเขาเด้อครับเด้อผมจะซูมให้เบิ่งครับ เป็นเขานะครับเด้อนี่ครับ บรรยากาศดีครับนี่ ประมาณเที่ยงๆครับ นี่ครับ ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งครับ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าผมจะ นำเสนออิหยังครับมื้อนี้ ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งธรรมชาติวิวครับธรรมชาติบ้านเฮาครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตะไคร้นะครับเด้อนี่ แบบธรรมชาติ นี่ครับธรรมชาติบ้านเฮาครับนี่ อันนี้เป็นข่าครับ นี่ครับน้องก็ปลูกไว้ครับ เต็มเลยครับนี่ เศรษฐกิจพอเพียงครับนี่ นี่ครับ สระเลี้ยงปลาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นเลี้ยงปลาครับ น้ำเต็มเลยครับพวกนี้ นี่นะครับ พายุโนรูเข้าครับนี่ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ เปียล้นออกมาโอเคครับทำไม นี่ ล้นออกมาหมดครับ ปลูกดอกกระเจียวน้ำนะครับเด้อเนี่ย นี่ครับ ดอกกระเจียวนี่ครับเพิ่นปลูกดอกกระเจียวน้ำครับเนี่ย นี่
เพราะว่าทุเรียนมันต้องการแห้งอยู่แล้ว
นี่
แห้ง
เจียวครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งทุเรียนครับ
แห้งเราต้องมีน้ำแต่ว่า มันมีสางซึ่งมันไหลลงมา
นี่ครับ สวนทุเรียน น้ำมันขังครับ แล้วผมพาเขาไปเบิ่งครับ นี่เป็นปลูกสวนทุเรียนนะครับเด้อนี่ ครับ ปลูกกล้วยแซมน้ำครับ นี่ครับมาเล่นร้าน อาหารครับร้านอาหารน้องครับน้องเขาก็ ปลูก ทุเรียนปลูกกล้วยน้ำครับก็เลยเขามา ทายของน้องเขาครับนี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้มาเล่นร้านน้องครับ
ไก่อบโอ่งก็มีแล้วนะตอนมันเย็น
ครัวริมนาครับอาหารตามสั่งครับนี่ครับตามนี้ได้ครับเด้อนี่
แต่ตอนนี้ ตอนมันเย็นมีอยู่ไก่อบโอ่ง
เบอร์โทรครับมีเมนูทุกเมนูครับนี่ นี่นะครับเบอร์
เหลืองห้อยๆผมซื้อไปกินแล้ว
ร้านของน้องครับ ครับนี่เบอร์โทรครับเส้นออก รัชดาป่าจิกออกบรรพตครับนี่ติดกับถนนเลยครับนี่ สามารถโทรสั่งได้ครับนี่ เป็นเมนูนะครับนี่
อืม
ติดตามมั้งครับ ไก่อบโอ่งลาบก้อยมีหมดครับ อาหารตามทรงตามสั่งส้มตำ ครบหมดครับ
เด็กดิ่งเด็กเดิน
อืมเด็กดงเด็กดิ่ง
นี่แหละครับร้านนะครับเด้อร้านเปิดใหม่ยังแบบ
อืม
เดี๋ยว
มาอุดหนุน
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับนี่แบบบ้านๆเท่าครับนี่นะครับ
อุดหนุนน้องนุ่ง
ครัวริมนาครับอาหารตามสั่ง ผ่านมาเส้นนี้ก็แวะอุดหนุนนำเด้อครับเด้อนี่แหละ
บ่กินหลายก็บ่กินหน่อยก็กินหลายประเภทนี้ตัวเนาะ
ลาบก้อยซอยห่างครับต้ม ตอกส้มตำมีหมดนะครับนี่
อืม
ลูกค้าเพิ่นก็มากันครับมาเรื่อยๆครับลูกค้าเพิ่นครับ ฝากร้านน้องเขานำนะครับเด้อ
บริการบ่ดีก็เว้าว่ากันไปเนาะเออ
ครัวริมนาครับนี่
พี่เอาขมมากไหมครับ
บ่ครับ
ไม่ต้องมาก
ติดตามเรื่อยๆครับ เราจะพาเพิ่งครับก้อยเนื้อนะครับเด้อ นี่
นี่ไงอยู่บ่
ครับ
อยู่บ้านบ่
อยู่อยู่อยู่
บอกนี่ ตอน
ก้อยเนื้อขมๆครับ นี่แหละครับ เจ้าของร้านครับ นี่ ครัวริม นาครับ นี่ เพิ่งกัน ยาวๆครับ
มันเขามีบ้านอยู่เลยเนาะ
นี่ครับต้มแซ่บครับของน้องเขาครับ ครัวริมทางครับนี่
ครัวริมหน้า
ครัวริมนาครับมาได้ครับเด้อนี่ร้านน้องเขาครับ แซ่บๆครับนี่ก็จะเป็นส้มตำครับ
ไปเช็คผม
ปลาร้า
ที่เด็ด
นี่ ที่เด็ดเลยครับนี่
ที่เด็ดที่เด็ด
อันนี้เด็ดครับ ก้อยเนื้อขมๆครับนี่ ครัวริมนาครับนี่ เดี๋ยว ผมจะถ่ายไอ้ เปิดโทรครับ ยังให้เบิ้งนะครับเด้อนี่ นะครับ สั่งของน้องเขา3เมนูครับ ตามนะครับเด้อนี่นะ ครัวริมนาครับนี่
เอา เล่นให้พี่อ้ายมึงแน่
อาหารตามสั่งครับ ส้มตำลาบก้อยแซ่บไก่อบโอ่งครับนี่เบอร์โทร
เอาเล่น
พุธศุกร์
พุธศุกร์อาทิตย์
พุธศุกร์อาทิตย์นะครับเด้อไก่อบโอ่งครับ
เริ่มเปิดครึ่งวันถึง3 ทุ่ม
นี่ อาทิตย์น้องเขาบอกว่าเปิดครึ่งวัน ถึง3 ทุ่มครับวันอาทิตย์ครับโทรมาได้ครับนี่ ถ้าผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ผ่านมาทางนี้ก็มาอุดหนุนร้านน้องเขานำได้ครับเด้อนี่
แซ่บกินแล้วแซ่บ